สักว่าดำเนินอยู่ในอัฏฐังคิกมรรคก็เป็นอาหุเนยยบุคคลแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมแปดประการเหล่านี้แล้ว ย่อมเป็นอาหุเนยยบุคคล ปาหุเนยยบุคคล ทักขิเนยยบุคคล อัญชลิกรณียบุคคล เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า แปดประการอย่างไรเล่า แปดประการคือ ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้มีศีล สำรวมด้วยการสำรวมในปฏิโมกข์ ถึงพร้อมด้วยมัญญาตและโคจร มีปกติเห็นเป็นภัยในโทษทั้งหลาย แม้มีประมาณเล็กน้อย สมทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลายอยู่ เขาถวายโภชนะใดๆแก่เธอ เศร้าหมองหรือปราณีตก็ตาม เธอฉันโภชนะนั้นๆ โดยเคารพเอื้อเฟื้อ ไม่เดือดร้อนกระวนกระวาย เป็นผู้เกลียดต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต เกลียดต่อการถึงพร้อมด้วยอกุศลธรรมอันลามกทั้งหลาย เป็นผู้ยินดีในความสงบ มีการอยู่ร่วมกันเป็นสุข ไม่ทำภิกษุเหล่าอื่นให้หวาดกลัว เป็นผู้เปิดเผยความโอ้อวด ความโกง ความพยศ ความคดของเธอในพระศาสดา หรือในเพื่อนสพรหมจารีผู้เป็นวิญญูชน ตามเป็นจริง พระศาสดาหรือเพื่อนสพรหมจารีผู้วิญญูชนเหล่านั้น ย่อมพยายามเพื่อกำจัดโทษเหล่านั้นของเธอเสีย เป็นผู้มีสิกขา ตั้งจิตว่า ภิกษุเหล่าอื่นจะศึกษาหรือไม่ศึกษาก็ตามใจ เราจักศึกษาในบทแห่งการศึกษานั้นๆ ดังนี้ เมื่อเธอไปก็ไปตรง นี้คือทางตรงในกรณีนั้น คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ เป็นผู้มีความเพียรอันปรารภแล้ว อยู่ว่า หนัง เอ็น กระดูกจงเหลืออยู่ เนื้อและโลหิตในสรีระจงเหือดแห้งไปก็ตามที ประโยชน์อันบุคคลจะพึงลุถึงได้ด้วยกำลัง ด้วยความเพียร ความบากบั่นของบุรุษ ถ้ายังไม่บรรลุประโยชน์นั้นแล้ว จักหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรมแปดประการเหล่านี้แล ย่อมเป็นอาหุเนยยบุคคล ปาหุเนยยบุคคล ทักขิเนยยบุคคล อัญชลิกรณียบุคคล เป็นนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า